สวัสดีครับ วันนี้มีวิธีการซ่อนคำสั่ง Shutdown ออกจากเครื่อง Client มาฝากกันนะครับ ก่อนอื่นให้ทำการเข้าที่ Registry Edit ก่อนนะครับ ที่หัวข้อคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ทำการเลือก HKey Local Machine นะครับ จากนั้นทำการเลือกที่ซอฟต์แวร์นะครับ ในหัวข้อถัดไปให้ทำการเลือก Microsoft นะครับ จากนั้นให้เลือกที่ Windows นะครับ จากนั้นเป็น Current Version นะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อ Policy นะครับ และต่อไปเป็นหัวข้อ System นะครับ ให้ทำการเลือกที่หัวข้อ System นะครับ หาคำว่า Shutdown without log on นะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิก และเลือกเป็น 0 ครับ จากนั้นทำการ restart เครื่องหนึ่งครั้ง จะเป็นการซ่อนคำสั่ง Shutdown ออกจากเครื่อง Client นะครับ ขอบคุณครับ